สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ <coughs> ปีหกห้าศึกษาพระสมเด็จมาถึง อี พี ที่สิบนะครับ วันนี้จะพูดด้วยเรื่องแป้งโรยพิมพ์ครับ แป้งโรยพิมพ์นั้น จะมีลักษณะสีขาวๆด่างๆอย่างนี้แหละครับ สีขาวๆนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอนี่ครับ รอบองค์พระนี่ครับ นี่ฮะ สีขาวๆอย่างนี้นะครับ บางครั้งเราก็สงสัยว่าทำไมตรงอื่นสีแบบออก อ่าเหลืองๆอะไรเงี้ย แต่ทำไมข้างๆเนี่ยเป็นสีขาวๆนี่แหละครับ คือลักษณะของแป้งโรยพิมพ์ หรือบางทีครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าเป็นลักษณะของแคนไซต์นะฮะ ก็แคนไซต์ก็น่าจะใช่นะครับ ทั้งสองทฤษฎีทั้งสองแนวทางก็เป็นไปได้หมด เพราะว่าก่อนทำเนี่ยก็จะมีการโรยแป้งโรยพิมพ์บอกเพื่อไม่ให้ติด กับบล็อกแม่พิมพ์นะครับกดออกมาปุ๊บก็จะเจอลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีด้านหลังนะครับ แป้งโรยพิมพ์ลักษณะขาวๆแบบนี้ นี่ครับ ลักษณะขาวๆแบบนี้นี่ฮะ นี่ครับองค์นี้ก็นี่ฮะลักษณะขาวๆแบบนี้นี่ครับ เป็นลักษณะขาวๆด่างๆนะครับ ที่กลืนไปกับเนื้อพระล้างไม่ออกนะครับ ถ้าแป้งโรยพิมพ์ล้างออกไม่ใช่แป้งโรยพิมพ์แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะจะกลืนกินไปกับเนื้อพระกาลเวลาผ่านมาเป็นลักษณะร้อยๆปีนี่ก็จะ อยู่ในเนื้อพระเป็นส่วนผสมเดียวไปเลย นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราล้างออกนะฮะก็แสดงว่าไม่ใช่แล้วนะครับ พี่น้องครับ แต่ด้านหลังก็จะไม่มีเห็นไหมครับไม่ด้านหลังจะไม่มี นะครับ ด้านหลังไม่มีนี่ครับ นี่คือแป้งโรยพิมพ์เห็นไหมครับ เนี่ยองค์นี้ยิ่งชัดใหญ่เลยครับเห็นไหมครับเนี่ยลักษณะของแป้งโรยพิมพ์นะครับเนี่ยชัดมากนะครับ สีขาวๆนะครับขาวๆนะครับ อมเหลืองนะครับ อ่านี่ครับนี่ฮะสีขาวๆนี่ครับนี่ครับ นี่คือแป้งโรยพิมพ์ หรือนะครับบางทีก็จะเรียกว่าคราบแคนไซต์ที่เกิดจากการทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับของเนื้อปูนนะครับ ที่คล้ายๆปูนงอกปูนย้อยนะครับ ลักษณะนั้นก็เป็นไปได้นะครับ ทั้งสองแนวทางทั้งสองทฤษฎีเป็นไปได้นะครับนี่ฮะนี่แป้งโรยพิมพ์นะครับ ก็เป็นความสวยเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของ พระสมเด็จวัดระฆังนี่ครับองค์นี้ก็ยิ่งชัดเห็นไหมครับลักษณะแป้งโรยพิมพ์ เนื้อในจะเป็นลักษณะสีเป็นไงน้ำตาลอมเหลืองอมแดง แต่ว่าลักษณะของคราบนี่ครับบริเวณด้านหน้าเห็นไหมครับจะมีลักษณะคราบขาวๆเต็มไปหมดนี่ครับคราบเหล่านี้นะครับคือเสน่ห์ของการส่องพระสมเด็จวัดระฆังอีกอย่างหนึ่ง นะครับก็คือคราบแป้งโรยพิมพ์เห็นไหมครับล้างไม่ออกครับ เมื่อไหร่ล้างออกเมื่อนั้นไม่ใช่นะครับจะต้องล้างไม่ออกนะครับคราบแป้งโรยพิมพ์เห็นไหมครับนี่ครับสวยงามมากนี่ฮะ ด้านหลังจะไม่มีนะฮะด้านหลังนี่ฮะด้านหลังก็จะเป็น หลังทั่วๆไปนะครับเห็นไหมครับจะไม่มีแป้งโรยพิมพ์ เพราะว่าการโรยนั้นจะโรยแล้วกด นะครับพิมพ์ลงไปอย่างนี้ฮะกดตรงเนี้ยแต่ว่าเพื่อไม่ให้ติดพิมพ์งัดออกมานะครับก็จะเป็นลักษณะของแป้งโรยพิมพ์ให้เราได้เห็นนี่ครับ นี่คือ คำว่าแป้งโรยพิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังครับผม